โบอิ้ง บริษัทผลิตอากาศยานใหญ่อันดับหนึ่งของอเมริกาเจ้าของเครื่องบินโบอิ้งตัดสินใจสั่งพักงาน พนักงานบริหาร ปฏิบัติการทุกระดับกว่า 10,000 คน จำเป็นต้องรักษาเงินสด ตัดสารพัดทุกค่าใช้จ่าย เพราะการประท้วงครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 16 ปีเจรจาไม่จบยืดเยื้อมาถึง 5 วันติดต่อกันแล้วนะครับ ใครจะไปเชื่อครับว่าบริษัท Boeing Incorporation ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตอากาศยานเจ้าของเครื่องบินแบรนด์ Boeing เนี่ยนะครับจะกลายเป็นบริษัทที่ต้องเผชิญปัญหาอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะนับตั้งแต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เครื่องบิน 737 ของ Boeing Max เนี่ยนะฮะเกิดประสบอุบัติเหตุตกถึง 2 แห่ง ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่องไม่สามารถเอาเครื่องรุ่นดังกล่าวขึ้นทำการบินได้ต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกจนกระทั่งเพิ่งจะกลับมาผลิตได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับปัญหาพวกนั้นก็ยังไม่จบก็เกิดขึ้นกับปัญหาเรื่องอื่นตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ของพนักงานบริษัทโบอิ้งกับผู้บริหารของโบอิ้ง และทีนี้การประท้วงครั้งใหญ่ตรงนั้นเนี่ยนะครับทำมาทำไปกลายเป็นว่าเข้าสู่วันที่ 5 เรียบร้อยแล้วเมื่อนับจนถึงวันที่ 18 กันยายนตามเวลาในอเมริกา ไอการที่ว่าประท้วงครั้งใหญ่ตรงนี้ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่ามันใหญ่ยังไงทราบไหมฮะ เมื่อวันศุกร์ที่ 13 กันยายน พนักงานทั้งหมด 96% ลงมติในทิศทางเกือบจะทั้งหมดเลยเหลือแค่ 4% เท่านั้นเองนะให้ผลักงานประท้วงอย่างไม่มีกำหนดเริ่มตั้งแต่ศุกร์ 13 กันยายนจนกระทั่งมาถึงวันนี้ 18 กันยายนเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูกี่วันละ 13 4 15 6 7 8 5-6 วันแล้วนะฮะตามเวลาในอเมริกาและการประท้วงของเขานั้นหมายความว่าอะไรครับไม่มีพนักงานเข้าไปทำงานแม้แต่คนเดียวในการผลิตชิ้นส่วนประกอบเครื่องบิน นะและนั่นก็หมายความว่าไงฮะ บริษัทโบอิ้ง ก็จำเป็นที่จะต้องลดคำสั่งซื้อลดคำสั่งสินค้าลดคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการสินค้าชิ้นส่วนต่างๆกับซัพพลายเออร์ทั่วสหรัฐอเมริกาในทุกรัฐทั้งหมด 50 รัฐเป็นประมาณถึง 10,000 บริษัท เลยส่งผลให้ตอนนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายออกไปในแต่ละวันวันละไม่ต่ำกว่า100 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมเหตุผลของมันมาจากอะไรที่ตอนนี้ประท้วงยืดเยื้อกันขนาดนี้ จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยไบรอันเวสต์ซึ่งเป็นประธานเจ้าที่บริหารด้านการเงินของ Boeing Incorporation เนี่ยนะครับต้องออกมาบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เป็นมติของบริษัทออกมาแล้วว่าตัดลดค่าใช้จ่ายทุกประเภทของ Boeing ทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ฟังดูแต่ละอย่างแล้วยังไม่เคยเห็นบริษัทผลิตเครื่องบินอะไรตัดสารพัดตัดเลยเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะหยุดรับสมัครพนักงานใหม่ทั้งหมดเลยอย่างไม่มีกำหนด อย่างที่สองคือปิดรับตำแหน่งใหม่อย่างไม่มีกำหนด ไม่รับคนใหม่เพิ่มตำแหน่งงานใหม่ก็ไม่เปิดเพิ่มนะครับต่อมาฮะยกเลิกการขึ้นผลตอบแทนให้กับพนักงานที่ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นไปเป็นตำแหน่งใหม่ก่อนหน้านี้ เห็นไหมฮะคือใครก็ตามก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประท้วงตรงนี้เกิดขึ้นได้รับการโปรโมทเป็นหัวหน้างานนี้เป็นต้นซึ่งเงินเดือนมันต้องขึ้นด้วยถูกไหมฮะโบอิ้งบอกไม่จ่ายฮะ ไม่ขึ้นเงินเดือนให้ใช้ฐานเดิมแม้จะเป็นตำแหน่งใหม่นะอันนี้ตัดอีกนะฮะต่อมานี่นะครับปรากฏว่า ผู้บริหารระดับสูงสุด ผู้บริหารระดับสูงลงมา ผู้บริหารระดับกลางลงมา จนถึงผู้บริหารที่เป็นระดับปฏิบัติงานในโรงงานด้วยนี่นะครับ ปรากฏว่าตัดค่าใช้จ่ายเดินทาง ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ตัดค่าผลตอบแทนต่างๆที่ไม่จำเป็นออกหมด และที่สำคัญก็คือว่าที่สุดดีดลูกคิดออกมาแล้ว จะต้องมีการสั่งพักงานให้กับผู้บริหารระดับสูงระดับกลางระดับล่างจนถึงพนักงานที่อยู่ในสายการผลิตของเครื่องบินโบอิ้งเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 10,000 คนขึ้นไป ให้พักงานโดยไม่มีระยะเวลากำหนดอ้าวเห็นไหมฮะคือคุณไบรอันเวส CFO ของ Boeing ก็บอกว่าตอนนี้ Boeing จำเป็นต้องเน้นรักษาสภาพคล่องกับเงินสดละ 5 วันผ่านมาเนี่ยเท่ากับไม่มีรายได้เข้าบริษัทวันละ100 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมเอา 33 คูณเข้าไปเลยนะครับเป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันออกมานะฮะทีนี้พอการที่จำเป็นนะฮะ ที่จะต้องรักษาสภาพคล่องอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้การเจรจา ไม่ลงตัวสักทีหนึ่ง และไม่รู้ว่าการผลักงานประท้วงตรงนี้จะจบเป็นเมื่อไหร่นะฮะพนักงานทั้งหมดกว่า 33,000 คนที่ผลักงานประท้วงพร้อมกันเนี่ยนะครับในฝั่งทางด้านของตะวันตกของโรงงานที่ซีแอตเทิลเนี่ยนะฮะกลายเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ของ Boeing ในรอบ 16 ปี ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับทีนี้ก็มาถึงปัจจัยกับหัวใจสำคัญว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นเพราะว่าพนักงานในสหภาพแรงงานของ Boeing เนี่ยนะครับเขาเรียกร้องอย่างนี้ คืออยากจะให้ฝ่ายบริหารของบริษัท Boeing เนี่ยนะครับปรับขึ้นผลตอบแทน คำว่าผลตอบแทนในที่นี้ก็คือ 1 มีทั้งฐานเงินเดือน 2 มีทั้งเงินนอกเวลาหรือ OT 3 มีถึงผลตอบแทนในรูปแบบอื่นๆ เช่นอาจจะเป็นการ อัตราหรือสัดส่วนในการปรับขึ้นเงินเดือนหรือฐานเงินเดือนนะฮะ4ก็คือสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พนักงานควรจะได้รับ ทั้งหมดเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะผลตอบแทนต้องปรับเพิ่มขึ้น 40% แต่ทางด้านของผู้บริหาร Boeing บอกไม่ให้ขึ้นแค่ 25% คือมันต่ำกว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ยถึง 15% นั้นตรงนี้เลยไม่เจอคำว่าครึ่งทาง พนักงานของ Boeing ก็เลยตัดสินใจประท้วงเลย ทีนี้ไอ้ตัวหัวใจตัวที่2ที่เขาก็ห่วงอีกคืออะไรทราบฮะความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน เพราะว่าคือถึงแม้ว่าผู้บริหารของบริษัท Boeing เนี่ยเขาจะประกาศแล้วก็เปิดเผยอย่างโปร่งใสด้วยนะฮะว่ามี ออเดอร์คำสั่งซื้อเครื่องบินทั้งในอนาคตและปัจจุบัน และทั้งที่ตกค้างอยู่ในท่อที่เรียกว่า backlog เนี่ยนะครับกี่ลำคือชัดพนักงานรู้หมดเลยนะฮะแล้วปรากฏว่าในแต่ละออเดอร์พวกนี้จะมีการผลิตประกอบในแต่ละโรงงานของ Boeing ที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับก็แยกกันออกไปถูกไหมมีโรงงานเดียวไม่ได้ อันนี้ก็เป็นปกติ แต่สิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่มั่นคงในการทำงานนะคืออะไรทราบไหมฮะ แม้จะมีการประกาศนี้ก็จริงแต่ เขาไม่ได้บอกนะครับว่า คำสั่งซื้อเครื่องบินใหม่ๆทั้งหมดที่เป็นจำนวนหลายสิบลำก็แล้วก็แต่ถึงหรือว่าถึงขั้นหลายร้อยลำเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในโรงงานแห่งไหนที่พนักงานสังกัดสหภาพนั้นทำงานอยู่ด้วยไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่มั่นใจนะครับ ขนาดเรียกร้องผลตอบแทนก็ไม่ถึงเป้าแล้วตกลงแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ทำงานต่อเนื่องจากว่าโรงงานแต่ละแห่งนั้นก็มีคำสั่งซื้อออเดอร์ที่ในบางแห่งไม่มีพนักงานในสังกัดสหภาพแรงงานทำอยู่ด้วยหรือบางแห่ง นะฮะ มีพนักงานในสังกัดของสหภาพแรงงานทำงานอยู่ด้วยคือถ้าอ่านใจของฝ่ายบริหารเนี่ย เขาก็จะมองชัดเลยครับว่าอาจจะเอาคำสั่งซื้อของเครื่องบินสมมติ10ลำเนี่ยจากสายการบินเนี่ยนะครับไปไว้ที่โรงงาน C ซึ่งเป็นโรงงานที่อะไรครับ ไม่มีพนักงานสังกัดสหภาพแรงงานทำงานที่นั่น คืออาจจะเป็นพนักงานทั่วๆไปอาจจะเป็นพนักงานที่เอาง่ายๆคือไม่ได้สังกัดสหภาพแรงงานแหละเพื่อหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนผลประโยชน์ที่ดุดันเหลือเกินในการเรียกร้องนึกออกไหมครับเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้บรรดาพนักงานที่สังกัดในสหภาพแรงงานรู้สึกก็ไม่พออกพอใจว่าตกลงแล้วอนาคตของเขาก็อาจจะงอนแง่นเหมือนกันเพราะว่าบริษัทไม่ประกาศชัดเลยนะครับว่าตกลงออเดอร์ใหม่ๆเนี่ยคุณจะไปไว้ที่โรงงานไหนและเขาจะยังมีงานทำอยู่ต่อไปหรือไม่นะครับนี่ก็กลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกทางด้านของยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมโอ้โหปีนี้หลายที่นะครับโดนอย่างมากๆเลยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจไม่ดีรายได้ไม่เข้าเจอการประท้วงพนักงานเรียกร้องขึ้นผลตอบแทนนะครับรายได้เองก็ยังแย่แล้วแถมอย่างกรณีของบริษัทเนี่ยก็มาเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะโศกนาฏกรรมของเครื่องบินตกนะการตรวจสอบก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็แทบจะไม่มีปัญหาในการแก้ไขเรื่องผลตอบแทนกันเลยนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้น่ากังวลไปสำหรับทางด้านของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Boeing Incorporation นะครับ